สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายภูผาพังโบวี่ครับ โอ้ยภูผาจีบสาวครับผม หนุ่มหล่อของเรานะครับ ไปเลยครับ สุดละ จ่อยรถก็ดำสิวะ ครับช่วงบรรยากาศ ตอนเย็นนะครับผม แม่ครับ ช่วงบรรยากาศครับผม พี่ดาวเดินก่อนเพื่อนเลยครับผม พี่ดาวแล้วก็ส้มโอครับผม ซี นักเท่าไหร่ก่อนนี่ ฮะ ซีได้ก็4 ตัน 4โอ้โห4 ตัน 4ครับผมส้มโอ โอ้ภูผาภูผาเอ้ยไปลูกไปลูกไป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  ผานี่เขาเคยอยู่ด้วยกันนะครับผม อ้วนตึบครับ ไปอ้วนครับ ขอโจ้ครับพี่ดาวนักเล่าแล้วครับพี่ดาว พี่ดาวหาโอ้หนักกว่าสมโอครับผม พี่ดาวนี่เขาสูงได้ความสูงด้วยครับผม เอา ส่งเสียงอะไรครับ อู้อู้ อู้ ภูผาเป็นอะไรลูกผา ผาไปเร็วมานี่มานี่มามา อันนี้มานี่ โอ้ไปไปไป ไปเร็วไปเร็วลูกเร็ว ปีหน้านี้รับรองครับ ภูผานี่แซงส้มโอเลยครับผม ฮะ แม่บอก ไอคิวเทียบบังจอย เออ เอา แม่บอก โอ้ลองเทียบกันครับ
เฮ้ย
ว่าใครสูงกว่ากันนะครับ
สูสีว่ะ
สูสีดิ <laughs> ไปคุณไปนั่งไปดาวคุณ กลับบ้านกลับบ้านครับ เออ ไปสโบแยกทางกันครับผม ครับวันนี้ให้หลานนะครับผม หลานของนวลนะครับ ควรจอยครับผม โอ้พี่ดาวร้องกิ๊กกิ๊กครับ หุ่น ช้างพายกับหุ่นช้างพังจะไม่เหมือนกันนะครับผม หุ่นช้างพายนี่ จะขายาวนิดหนึ่ง ก็หุ่นช้างพังนี่ก็ อ้วนครับผมอ้วนครับผม อู้บรรยากาศสวยงามมากนะครับผมแม่ๆครับผม บรรยากาศสวยงามมากครับผมโอ้ อาบน้ำเสร็จนะครับผม ฝากแม่ๆครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพายภูผาพังโบวี่ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จ้า อะไรครับ ควรปังครับไปขโมยย่ามาจากไหนครับ ฮะ ยาวหน่อยวะครับโอ้ ครับพี่ดาวถึงบ้านนะครับผม แต่ภูผาเหมือนจะไม่อยากไปครับ ไปไปไปลูกไปไปไป อีรถยังกระดาษบูเสียใจ ฮัลโหล โอ้ นี่ครับผม พอจ่อยครับ ไป เข้าบ้านครับผมนี่ พ่อใหญ่ทองคำนะครับผม ก็ยัง อยู่ที่อาการซึมๆนะครับผม ยังไม่ตกจริงครับผม อยู่ที่อาการซึมๆ โอ้โห รถ อีแตนของเรานะครับผมพี่ไก่ <laughs> ยางเราก็ได้ตัดมา ไว้เรียบร้อยครับผมลงมาเลยละ นี่ครับ มาที่กล้องข้างหน้า เอาพี่ไปเลย นี่จับไปยังสี่นี่ไม่ต้องว่าก็ได้จับไปยังสี่
โอเคครับ
แย่งหาไปยังไงครับ ตามตรงมา เยอะมา เฮ้ย นี่ พ่อใหญ่อาการแปลกๆครับผม โอ้อยู่บ้านครับ แล้วไปอยู่ข้างหน้าเลย อ๋อ แต่ไปอยู่ข้างหน้า
ไม่ใช่ครับ
อยู่ ในยามเด้อยามขึ้น รถหัวร้อน ครับนี่สุดหล่อของเราครับ ดำปึ๊ดครับภูผา อย่าเพิ่งเล่นครับผม อย่าเพิ่งเล่นครับ ไหนครับโชว์หล่อหน่อยลูกเร็วโชว์หล่อเร็วมานี่มา มานี่มามานี่มาบนสูงบนสูง บนสูงบนบนสูงบนสูง โชว์หล่อครับเอานั่งลงนะครับผมนั่งลงสิ นั่งลง นั่งลงกันดิ นั่งลงครับ ย่ำข้างล่างกันไหมเห็นบ่นั่งลงครับ นั่งลงกันดิ นั่งลงครับผมภูผานั่งลงครับ นั่งลงครับบนสูงยกขาด้วยเร็ว ยกขาสูงยกขาดิยกขาสูง ยกขาสูง โอ้โห สุดหล่อมากๆเลยนะครับผม มีบ่ ครับ ภูผาก็นอนกับ พ่อใหญ่ทองคำเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ควานแจ็คก็ไปหาหมอ 2 วันแล้วนะครับผม ดีใจ <laughs> ดีใจ ทั้งดีใจทั้ง ปวดท้องครับผม ปวดท้องครับผม อาการปวดท้องก็ มีตั้งแต่เป็นตั้งแต่อยู่ภูเก็ตนะครับผมควานแจ็ค พอดีควาญอ้วนพาเมื่อเช้าพาน้องอาทิตย์ก็ไปหาหมอก็ได้เจอพ่อของเขาก็ได้เล่า ประวัติควานแจ็คให้ฟังเรื่องปวดท้องนี่ครับผม ปวดท้องมาตั้งแต่ภูเก็ตนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมแม่ๆทุกท่านเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายภูผาพังโบวี่ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ